พันจ้ามหาชน OMC วันนี้มาแบ่งปันนะคะ เรื่องการ <coughs> ซื้อระบบนะคะ OxCash NFT Pro ค่ะ อันดับแรกนะคะ เราต้องเตรียมนะคะ มาติกค่ะทุกคน นี่ค่ะ เตรียมมาติกค่ะ จำนวนเท่าไหร่คะ ประมาณ สาม มาติกนะคะ แต่อันนี้ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเราดูเอานะคะว่าค่าแก๊สเท่าไหร่สำหรับค่าแก๊สนะคะ แล้วก็สองนะคะ โอ ซี นะคะ สามสิบ โอ ซี ค่ะ แต่เราจะใช้นะคะ ประมาณนะคะ สิบแปด นะคะ ถึง ยี่สิบห้า โอ ซี ค่ะ แต่เราเผื่อเหลือนะคะ ไม่เผื่อขาดนะคะทุกคน เสร็จแล้วนะคะ เรานะคะ มาตรงนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ Discovery ค่ะ หรือพันเรียกว่าขุมทรัพย์ทองคำนะคะ ทุกคน เข็มทิศทองคำค่ะ เขาเรียกว่าค้นพบค่ะ แตะเข้าไปค่ะ แตะด้านบนนะคะ D App นะคะ ด้านบนนี้นะคะ ค้นหานะคะ ไม่ว่าแพลตฟอร์มใดๆนะคะ เราต้องคลิกตรงนี้นะคะทุกคน ค้นหานะคะ แตะเข้าไปค่ะ ถ้ามีรายการอยู่แถวนี้นะคะ นี่แถวนี้ใช้ได้หมดเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ที่เรามีบันทึกไว้ แต่อันนี้พันจะพิมพ์ให้ทุกคนดูก็คือมาด้านนี้ค่ะ เข็มที่มี นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เราต้องหาแว่นขยายค่ะ น้องแว่นช่วยเราได้ทุกอย่างค่ะ พิมพ์ O X dot ค่ะ cash C A S H เนี่ยค่ะ ทุกคนต้องดูด้วยนะคะว่าเราจะไม่มีช่องว่างนะคะ ตรงนี้นะคะ O X จุด cash ไปเลยนะคะ แล้วมาคลิกตรงนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ สีฟ้าเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ ตรงสือสีฟ้าเนี่ยค่ะ go to the app of cash แตะเข้าไปค่ะ เสร็จแล้วก็ I got it ค่ะ แถบสีฟ้าด้านล่างนี่ค่ะ เห็นแถบสีฟ้าเนี่ยไปเลยค่ะทุกคน จะเป็นแบบนี้นะคะ โดยส่วนใหญ่นะ อ่า เรารอนิดนึง อ่า เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวดูเบอร์ก่อน โอเค อ่า มาถึงหน้านี้ค่ะ ทุกคนต้องตรวจนะคะ ว่ากระเป๋าของทุกคนตรงไหม ถ้าไม่มั่นใจนะคะ disconnect ค่ะ connect กลับมาอีกทีนึงนะคะ เพื่อให้เขา connect ใหม่เนาะ <laughs> เนี่ยค่ะ เพราะว่าไม่ ไม่ใช่อะไร พันไม่ได้ดูค่ะทุกคน เราก็เอาเพื่อความชัวร์ ทุกคนมาคลิกตรงนี้เลย โอ้ ไม่ใช่ ขอโทษ ขอโทษ นี่ค่ะ register ค่ะ สมัครค่ะ ลงทะเบียนค่ะ ตรงนี้เลขหนึ่งนะคะ เปลี่ยนค่ะ ถ้าใครมีลิงก์เนี่ย ส่วนใหญ่เลขจะตรง แต่ถึงแม้เลขจะตรง เราก็จะต้องตรวจอีกทีหนึ่งนะคะ ห้า อ่ะ อุ้ย เราจะต้องตรวจเลขให้ตรงนะคะ เพราะเราเป็น OMC นะคะ เราจะต้องตรวจอย่างเข้มงวดค่ะ เพื่อไม่ให้เกิดการผิดพลาดนะคะ และมาคลิกตรงนี้เลย Approve นะคะ นี่ค่ะ Approve ตรงนี้ค่ะ รอค่ะ Next step ค่ะ สีฟ้าค่ะ Confirm ค่ะ ใส่รหัสเศรษฐีค่ะ Confirm อ่า เราก็รออย่างเดียวเลยนะคะทุกคน รอรอรอค่ะ ถ้าเครื่องใครเร็วก็จะขึ้นเร็วนะคะ เห็นไหมคะ อ๋อ แต่อันนี้มันขึ้นว่า register เนาะ อ่า โอเค ไปเลยดีกว่า ทีนี้ตรงนี้ไม่เสร็จเนาะ เรามาคลิกตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะ refresh นะคะ เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ แตะสามจุดนะคะ นี่ แล้วก็มาตรงนี้เลย refresh เนี่ยค่ะ ทุกคน นี่ แตะเข้าไป ฟึบ นี่ อ่า เห็นไหมคะ เขาก็จะมาหน้านี้อีก แต่อย่าลืมนะคะ ตรงนี้นะคะ เลขหนึ่งนะคะ เปลี่ยนนะคะทุกคน เปลี่ยนเป็นรหัสนะคะ ของ OMC นะคะ ผู้แนะนำของเรานั่นเองค่ะ ไม่งั้นจะพลาดนะคะทุกคน ดูแล้วดูอีกค่ะทุกคน Register เลย และมาแตะตรงนี้นะคะ สีขาวๆนี่ค่ะ ช่องนี้นะคะ เป็นการยอมรับนะคะ อ่า แล้วก็มาแตะตรงนี้ค่ะ สีม่วงๆนี่นะคะ sign แปลว่าลงชื่อนะคะ ในตัวนี้นะคะ ในสัญญานะ อ่ะ confirm ค่ะ เขาจะบอกเราว่าทุกการลงทุนมีความเสี่ยง ถ้าไม่เสี่ยงคุณก็ไม่รวยค่ะ โอเค อ่ะ ใส่รหัสเศรษฐีลงไป confirm อ่า แล้วเขาก็จะขึ้น register now นะคะ เป็นไงคะ ง่ายมาก สบายมากค่ะ ไปโลดค่ะ อันนี้เรารอแก๊สขึ้นก่อนนะคะ อุ้ย แก๊สแพงไปนิดนึงนะคะ เราก็ไปปรับแต่งนิดนึงนะคะ คลิกตรง slow นะคะ แล้วก็คลิกตรง custom นะคะ หรือปรับแต่งนั่นแหละค่ะ อ่ะ confirm เลยค่ะ เหลือสองนะคะ ไปเลยค่ะ ใส่รหัสเศรษฐีค่ะ confirm แล้วก็รอค่ะ ตื่นเต้น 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 เห็นไหม ตรงนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ รอนะคะ รออีกนิดนึงนะคะ อ่ะ ไหนลองคลิก close สิ รออีกนานไหม อ่า เสร็จแล้วค่ะทุกคน close ทีนี้ Auto Login ได้เลยค่ะ เห็นไหมคะ ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ได้ ไอ ดี มาเรียบร้อย เลขสวยงามอลามแท้ค่ะทุกคน โอเคค่ะ แค่นี้เองค่ะ วิธีการสมัครนะคะ ง่ายง่ายสบายชิลค่ะทุกคน มาทำ OxCash ด้วยกันนะคะ เริ่มต้นนะคะ ด้วยหน่วยกิตนะคะ สอง หน่วยกิตค่ะ หน่วยกิตละ ห้าร้อย นะคะ ได้ขุมทรัพย์ทองคำนะคะ สอง ขุมทรัพย์นะคะ ขุมทรัพย์แรกนะคะ เป็น ไอ ดี หลักนะคะ ขุมทรัพย์ที่สองนะคะ เป็น OMC นะคะ แล้วทุกคนเอาตัวนะคะ เข้ามาเรียนรู้นะคะ ว่าเราจะมีรายรับนะคะ แบบไหนจาก OxCash นะคะ ทุกการลงทุนมีความเสี่ยง แต่ถ้าคุณไม่เสี่ยงนะคะ คุณก็ไม่รวยค่ะ คุณจะเสี่ยงแบบไหนคะ เสี่ยงเข้ามาเรียนรู้และลงมือทำแล้วรวยไปด้วยกันนะคะ เป็นการเขาเรียกว่าใช้ระบบให้เป็นนะคะ เอาระบบมาใช้แล้วใช้คนนะคะ ในการเดินระบบด้วยเงินทุนเพียง หนึ่งพัน บาทค่ะ สวัสดีค่ะ